สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พอดีว่าเรามาเจอว่านหางจระเข้ของแม่ที่ปลูกไว้นะคะ เหมือนมันจะเน่าที่โคนนะคะ เราก็เลยคิดเมนูขึ้นมาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มน้ำใบเตยกันค่ะ นี่ หลายก้านเลยเนาะเสียดายอะแล้วต้นใหญ่มากเลยเนี่ยสูงแบบนี้ เดี๋ยวเราจะตัดไปต้มน้ำใบเตยกันนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าจะทำแบบไหนนะคะ หล่นแล้วอะอันเนี้ยเน่าหมดแล้วอะใช้ไม่ได้แล้วนะ อันเนี้ยเดี๋ยวดูก่อนปาดดูก่อนว่าไอ้ใช้ไม่ได้ละ เดี๋ยวนี่
ตัดไปเลยค่ะ
เอาแต่เฉพาะที่มันใช้ได้ นี่อันนี้ นี่ค่ะ อันนี้ยังใช้ได้อยู่นะคะ เดี๋ยวเอาไปทำกันเลยค่ะ นี่นะคะ ในส่วนของว่านหางจระเข้ที่เราไปตัดมาเราก็มาทำเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะได้ปอกเปลือกเอาส่วนเนื้อของมันเนี่ยค่ะ ออกมาง่าย ๆนะคะ เดี๋ยวเราจะปอกเสร็จแล้วเราก็มาใส่น้ำกระมังน้ำนี้นะคะ เพื่อที่จะให้มันแบบเมือกมันออกมานะคะ เมนูนี้นะคะ เปลืองน้ำมากค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน
เรามาลงมือปอกกันเลยค่ะปอกกันเองก็ไม่รู้เนาะอันนี้เราทำในแบบของเรานะคะ จริงๆแล้วอ่ะเขาไม่กินสดนะสรรพคุณมันจะดีมากสรรพคุณหลายอย่างเลยแต่ว่าเราไม่สามารถนะคะเราก็ต้มสุกไปเลยค่ะอันนี้ก็ไม่ได้เน้นสรรพคุณหรอกค่ะเน้นความอร่อยนะจ๊ะมันก็จะปอกยากนิดนึงนะคะก็ค่อยๆทำไปค่ะเราก็จะได้แต่ส่วนนี้เป็นเมือกนะคะเราก็ต้องล้างเมือกออกค่ะจนกว่าจะหมดเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปคลุกเคล้าเกลือนะคะเป็นเยลลี่ค่ะไปล้างมือไปล้างมือช่วยไปล้างมือก่อนอย่ามาเช็ดเสื้อล้างให้สะอาดมือกี่โมงแล้วเนี่ยมันนับ11 โมงไม่ต้องมาจับแล้วมันเหม็นเดี๋ยวไม่ใช่งานไม่ใช่งานตัวเองเดี๋ยวตีออกสื่อ ขยับเลยมึงอย่ามาอย่ามานั่งเฉยๆได้ได้เดี๋ยวกูจะของลูกตลกไปนู่นเลยนะ
นี่นะคะ ที่เราปอกไว้นะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเค็มนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะล้างออกนะ
ขยับเลย ไม่มีออกให้หมดนะคะ มันจะออกมาเราก็จะเอาไปล้างน้ำเปล่านะคะจนกว่าเมือกจะหมดเลยนะคะไปจ้ะ
นี่ค่ะ วุ้นว่านหางจระเข้ของเรานะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มในน้ำร้อนก่อนนะคะ สักประมาณ 5-10 นาทีนะคะ เพื่อที่จะให้กลิ่นหรือว่าแบบรสชาติความขมอะไรเงี้ยค่ะ ออกไปก่อนนะคะ นี่เดี๋ยวเราเอาไปต้มกันค่ะ น้ำของเราก็เดือดแล้วนะคะ เราใส่ว่านหางจระเข้ลงไปเลยค่ะ เอาไปต้มสักประมาณ 5-10 นาทีนะคะ แล้วค่อยตักขึ้นค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตักขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรานำไปหั่นเป็นลูกเต๋ากันค่ะ นี่ค่ะ ว่านหางจระเข้ที่เราไปต้มเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหั่นเป็นลูกเต๋ากันค่ะ
พอเราต้มเนี่ยความเมือกความนิ่มมันก็หายไปหมดเลยนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ที่เราสามารถหยิบขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็พอเราหั่นก็ยังมีอยู่บ้างนะคะความให้ความเมือก
หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้คิดว่านิดต้องไปล้างอีกสักรอบหนึ่งก่อนนะคะ เพราะว่าเมือกมันเยอะเหลือเกินนะคะ เดี๋ยวค่อยไปต้มน้ำ ใบเตยกันต่อค่ะ ตั้งหม้อน้ำใบเตยเลยนะคะ เดี๋ยวเราใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ เน้นน้ำใบเตยล้วนๆเลยนะคะ เพื่อความหอมค่ะ เดี๋ยวรอมันเดือดนะคะ กลิ่นสีของน้ำใบเตยก็จะออกมาอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราค่อยใส่ว่านหางจระเข้ลงไปค่ะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ รอน้ำเดือดก่อนจ้า ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ น้ำใบเตยเดือดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ ความหวานแล้วแต่ชอบนะคะ หวานน้อยหวานมากแล้วแต่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะใส่กับน้ำแข็งนะคะ เราก็จะใส่เยอะหน่อยค่ะ เบาหวานถามหากันเลยทีเดียว คนนะคะ หอมใบเตยมาก จากนั้นเราก็ตักใบเตยออกนะคะ เดี๋ยวเราก็กรองเอาแต่น้ำนะคะ เดี๋ยวค่อยใส่ตัวว่านหางจระเข้ลงไปค่ะ สุดท้ายนะคะ ใส่ว่านหางจระเข้ลงไปเลยค่ะ ต้มให้น้ำเดือดอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ปิดไฟทานได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ให้น้ำเดือดอีกรอบหนึ่งเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำว่านหางจระเข้นะคะ นี่เป็นวุ้นๆนะคะ เห็นไหม เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะว่าจะอร่อยหรือเปล่านะคะ เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวลองชิม ดูดไม่ขึ้น ลองหยิบขึ้นมาชิมเนื้อมัน อร่อยค่ะ น้ำอันนี้ผ่านนะคะ เป็นวุ้นๆเลยค่ะ เป็นแบบหนึบๆอะเหมือนเยลลี่ แต่แบบมีความเป็นแบบวุ้นๆหนึบๆ ใช้ได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ คลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ชื่นใจ